สนับสนุนโดย โนเกีย Lumia 520 อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนจากตระกูล Lumia และ smart แบบไหนที่ใช่คุณ
อ้าวรั่ว
เฮ้ย เฮ้ยดีดงี้เนี่ยกินเลยฮะเนี่ย
มันเป็นเข้ากับคอนเซ็ปต์รายการมอเมาส์คึกคักนั่นเอง
อ๋อ
ไม่ใช่
คึกคักมากครับ
ใช่
ครับผมคือ
ช่วงนี้เป็นช่วงเมาส์มอย
ครับผม
ใช่
ออกเสียงชัดๆครับเมาส์มอยนะครับมอยครับ ครับ
เมาส์มอยนั่นเองค่ะใช่ก็
ครับ เป็นไงช่วงนี้ทำอะไรบ้างครับอย่าตอบว่าไม่มีฮะอย่า
เนี่ย อ้าว
ครับอย่าครับ
ช่วงนี้มีอะไรทำบ้างอะไรบ้าง
มีอะไรโปรโมทมีอะไรโปรโมทบ้างตะกี้ก็ดูมิวสิกวิดีโอไป
มี มีก็อย่างที่ฝากไว้นะคะ ใครที่อยากได้เป็นเสียงรอสายค่ะ กด 2 4 ตัวโทรออกนะคะ ขอเพลงแห่งหัวใจของ NSF9 นะคะ True Move H เท่านั้นนะคะ โทรได้เลยค่ะ ทุกเพลงนะคะในค่าย True Fan Asia ค่ะ โทรเข้ามานะคะ
กดสองสี่ตัวแล้วก็โทรกดวางใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่กดฟังสิคะถ้ากดฟัง
อ๋อสองสี่ตัวแล้วกดวาง
พวกหนูก็ไม่ได้ตังค์จากค่าเป็นเพลงเสียงรอสายใช่ก็หนึ่งผลงานแล้วก็ผลงานตอนนี้ก็เป็นพิธีกรรายการมอเมาส์ซีไทยอยู่นะคะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ใช่แล้วก็จะเป็นต่อๆไปเรื่อยๆค่ะเขาไล่ก็จะไม่ออกค่ะใช่
สุดยอดมากเลยครับสวยเก่งฉลาดครบเครื่องมากเลยนะครับ
ใช่ เอ๊ะด่าเปล่าวะ
อ่า
อ๋อฉลาดได้อยู่เนาะ
<laughs> ฉลาดครับเก่งครับเก่งครับ
โอเคใช่ถามเน็ตแล้วพี่อุ๋ยอ่ะช่วงนี้มีอะไรทำมั้งคะ
ไม่มีครับ นอนอยู่บ้านขดตัวนิ่งๆหายใจเบาๆครับ
ไม่จริงไม่จริงวันก่อนก็มีงานต้องมีงานเรื่อยๆแหละมีอะไรบ้างเหรอ
เล็กๆน้อยๆก็ส่วนใหญ่เวลาที่จะออกเพลงออกอัลบั้มเนี่ยพี่จะแอบออกเงียบๆครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้ใครรู้กลัวคนก๊อปครับ กลัวคนก๊อปเราก็แอบออกเงียบๆบอกเพื่อนเราอย่าไปบอกใครเราออกเพลงใหม่เดี๋ยวเราไปลง YouTube อะไรเงี้ยคนก็เอาไปก๊อปไปโหลดกันเราอย่าไปบอกใคร
ไม่ ไม่จริง
จะทำกันเงียบๆแอบออกฟังกันเองในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ไม่จริงตอนนั้นเปิดเผยบอกว่าให้โหลดได้ฟรีเลยใช่ได้ติดตามข่าวสารนะ
อ๋อใช่ครับ โอ้ขอบคุณมากครับจริงๆก็ไม่ได้อยากให้หรอกครับ
บอกแล้วเป็น อ้าว
แต่เขาทำกันไปแล้วก็เลยไหนๆโหลดไปก็เอาโหลดไปเลยเครียดขายด้วย
แต่เก๋นะไม่มีใครที่กล้าพูดขนาดนี้ต้องบูดาแบล็กฉะนั้น
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับแหมออกเสียงชัดเลยนะครับเบรสก้าวหน้าครับ
แย่ค่ะ โอเคแล้ว มีเป็นคนที่แบบติดตามสังคมข่าวสารอะไรเงี้ยน่าจะมีเยอะมากมายกว่าเน็ตอะ
ฮะ
ใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่อุ๋ยแล้วน่าจะติดตามข่าวสารมากกว่าเน็ตปะ
อ๋อครับครับก็ติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆครับส่วนใหญ่จะอ่านข่าวจากในทวิตเตอร์อะไรอย่างนี้ด้วยครับใน Facebook อย่าง
อ๋อ ค่ะ
ล่าสุดก็เห็นข่าวโหน้องผู้หญิงคนหนึงน่าสงสารมาก
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อแล้วเหรอเร็วเร็วเร็วไว้มาเนี่ย
โอเค ไม่เล่าหนูเลยอ่ะ
เร็วไว้เนี่ย
โอเคโอเค
อ๋ออ๋อข่าวเดียวกันเปล่า
ไม่ไม่ไม่แค่หนูจะให้พี่อุ๋ยรับมุกว่าย่างเฉยๆอ่ะเอาอีกรอบนึงเอาอย่างหนึ่งสองอ๋อ
อ่ะ อ๋อยัง ยัง
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับครับ
พูดต่อเลย
ครับเลยอะไรครับแม่ก็น้องเขาไป ขึ้นรถนะครับจอดรถอยู่ที่ห้างห้างหนึ่งแล้วก็พอกดรีโมทปั๊บขึ้นรถก็โจรก็กระโดดขึ้นเบาะหลังมาจี้เลยครับ
อ่า
แล้วก็น้องเขาขัดขืนก็เลย ถึงแก่ ชีวิตนะครับ ก็เลยอยากจะบอกน้องๆหนูๆนะครับ
ฮะ
นักเรียนนักศึกษามหาลัยหรือว่าเด็กน้องๆนักเรียนนะครับ เวลาไปที่ไหนเปลี่ยวๆมืดๆนะครับ ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยระวังตัวนะครับ เดี๋ยวนี้มันอันตรายครับ
เฮ้ยพี่อุ๋ยเนทได้
น่ากลัวอย่างเน
รถมาใช้แล้วอ่ะ
ครับ
แสดงว่าถ้าถึงตอนแบบเปลี่ยวกับมืดๆเนทต้องใส่ไฟเหมือนตอนไปหาเขียดปะ แล้วเปิดไฟอยู่ในรถมันจะได้สว่างในรถ
เออก็ดีนะพี่ว่ารถไปคืนดีกว่าใช้มอเตอร์ไซค์ดีกว่าปลอดภัยกว่า
เกี่ยวไหม ไม่ใช่ไง
ไม่ต้องมีคนเขาแบบโดดขึ้นมายาก
ไม่ไม่ ไม่ใช่เป็นช่วงที่แบบพอถึงเปลี่ยวมืดๆเนี่ยก็เปิดกระจกแล้วเนี่ยก็เอาหัวออกมาอย่างเงี้ย <laughs> ได้ไหม
ไหวปะเนี่ย จูนก่อนดีกว่าจูนก่อนดีกว่า
เห็น เห็นพี่เขาขำอยู่หนูก็เลยขำด้วย
จูนก่อนดีกว่าไหม
โอเค ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่มาใหม่ล่าสุดของคุณพี่เน็ตเองพี่สาว
ใครครับ
พี่ซานี้ค่ะกับเพลง
โอ้ย MV ใหม่เขาสีสันสวยงามนะครับ
ใช่
ไหนออกเสียงใหม่ดิ เพลงอะไรวะเพลงชื่อคุกะคิอยากรู้ไปดูดีกว่าครับ
ไปดูเลยค่ะ
คุกะคิ คุกะ